สบายดีสบายดีไหม โอ้คือว่าภาษา ถ้าว่าต้องต้องต้อง
ค่ะตอนนี้ก็
หามาดิ
เอ่อปรับได้ ได้ ยังยังบ่ทันได้สวยงามปานใดเนาะค่ะปรับแล้วก็ แม่ครูคิดว่าดินคงจะบ่สวยงามเนาะค่ะผู้อื่นเฮาก็คงจะเอาดินลงอีกเนาะค่ะอาจจะลงบ่หลายทอมือนี่เนาะค่ะอาจจะลงบ่หลายทอมือนี่ ก็เอามาเสริมอีกค่ะมาเสริมเพื่อความสวยงามเนาะ ค่ะด้านด้านที่กำลังเก็บอยู่นี่จะสูงไปค่ะจะสูงไปแม่ครูก็เลยสั่งว่า เอ่อให้ปรับลงมาอีกจักหน่อยแน่จังเสียเนาะค่ะปรับเอาลงมาดันมาเรื่อยๆปรับให้มัน เนียนกว่านี้เนาะค่ะ
ตัดตัดไงวะล่ะตัดไงวะล่ะ รถรถตู้ขาวผมเนี่ยเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย เปลี่ยนเครื่องโซล่าเลยรถสอง
กะกะเอ่อตัว ด้านหลังอาจจะเป็นแบบว่าเทใหญ่ๆเนาะค่ะมืออื่นนี่จะจะเทดินใหญ่ๆจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าด้านหน้านี่ เอ่อสูงสูงขึ้นอีกหลายค่ะสูงขึ้นมาอีกหลายเติบเนาะ
แต่มันก็ยังไม่ต้องไม่
เพราะว่ากะ ค่ะมันมันบ่สูงเนาะค่ะมัน ติด ติดทำถนนมันก็บ่สวยงามเนาะค่ะเวลาเอ่อเฮาเฮ็ดองค์พญานาคขึ้นแล้วเอ่อถนนกับ ลานปู่เนาะค่ะถ้ามันทอกันมันก็จะบ่สวยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะแม่ครูก็ ยังเอ่อกังวลเนาะค่ะเพราะว่างบประมาณเฮาก็บ่หลายเนาะค่ะเอ่อ มันมันแค่เอามาถมดินซื่อๆก็เบิดเป็นแสนแล้วเนาะค่ะเอาเอามาถมดินเทิงบวงสรวงเทิงหยังแน่เนาะค่ะก็เบิดแสนกว่าเนาะค่ะรวมบวงสรวงก็แสนกว่าเฉพาะดินนี่ค่ะแสนกว่าแล้วเนาะ ยังบ่พออีกเนาะค่ะมื้ออื่นเฮาก็จะปรับอีกนิดหน่อยเนาะค่ะปรับอีกนิดหน่อย เพราะว่าแม่แม่ครูก็ จะเซฟเนาะค่ะจะเซฟต้นทุนลงอีกจักหน่อย ตามจริงแล้ว เฮาก็ต้องลงทอๆกันกับมือนี่ล่ะทอๆกันกับมือนี่แต่ว่าแม่ครูว่าการเทดินนี่มันมัน มันหลายแล้วเนาะค่ะ ถึงจะพื้นดินจะไม่สวยงามก็ต้องเอาซ้ำนี่ก่อนจังซี่เนาะค่ะก็เอาต้องเอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวเขาเฮาค่อยว่ากันอีกรอบนึงแต่ว่าด้านหลังมืออื่นก็จะให้ท่านเจ้ามาเทให้อีกจักหน่อยเนาะค่ะปรับอีกนิดนึงเนาะค่ะปรับอีกนิดนึง เพื่อความสวยงาม ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ครูจะมาถ่ายให้มึงอีกเนาะค่ะว่าเอ่อเวลาเราทำเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนเนาะค่ะแล้วก็เอ่อเพิ่นเอาของมาส่งจังสี่ก็จะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้มึงอีกรอบนึงเนาะค่ะ ค่ะก็ดีใจนำเด้อค่ะสำหรับผู้ที่ถูกผู้บ่ถูกก็เสียใจนำเนาะค่ะแม่ครูเองก็บ่ได้ดอกค่ะบ่ได้ บ่ได้เลยเนาะค่ะถึงจะตามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ของงวดที่แล้ว แม่ครูปกติเคยเคยที่แบบว่าถ้าเราเอ่อเป็นตัวกันเราต้องการทุนเนาะ เอ่อเป็นจังใดบุค่ะรอบนี้มันมันบ่ถึงสองงวดแล้วเนาะ แม่ครูจริงๆก็บ่น่าถูกงวดงวดหาหาสองเฮาซื้อบ่ได้เนาะค่ะมันก็เลยเป็นสองงวด พอมางวดนี้เนาะค่ะมางวดนี้แม่ครูก็เลย <laughs> ทุนบ่หลายค่ะก็เลยได้หน่อยเนาะค่ะก็เลยบ่บ่คุ้มทุนเลยเนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่ครูจะเอ่อไปหา ปู่ก่อนเนาะค่ะไปไปอัพ อัพขันกับปู่อีกก่อนเนาะค่ะพลังคงจะอ่อนแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวไปสวดใหม่เกิน เนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มมืดลงมาจักหน่อยเนาะค่ะเริ่มเริ่มเริ่มคือมืดมาแล้วเพราะว่าอ๋อ หามาทำกลางวันเนาะค่ะมันมาทำตอนกลางวันนี้ร้อนร้อนมากๆเราต้องทำตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าเช้าเนาะค่ะมันก็ถึงจะไหวจังเสียเนาะค่ะเพราะว่าโอ้ยห่อนห่อนห่อนปักคักเนาะค่ะห่อนคักอีหลี ร้อนมากๆค่ะร้อนมากๆแม่ครู่นั่งคุมงานอยู่นี่ นี่ค่ะ น้ำดื่ม ขวดที่สี่ล่ะค่ะ <laughs> ขวดที่สี่ <laughs> พระอาจารย์เอาน้ำมาให้เนี่ยค่ะนี่ขวดที่สี่แล้วนี่ค่ะ <laughs> แต่ว่าคนไทยว่าท่านได้กินจะขวดอยู่คนคุ้มกินสี่ขวดแล้วค่ะ <laughs> ย่างกลับไปกลับมาไปปีนไปปีนข้างหลังเกือบเกือบหมื่นเนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อด้านหลังเนาะค่ะด้านหลังนี่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเนาะค่ะสูงมากๆแม่ครู่ลงไปนี่มิดหัวแม่ครู่เลยเด้อค่ะ เอ่อได้ปีนขึ้นเอาเนาะค่ะได้ปีนขึ้นมา เพราะว่าข้างหลังอ่ะเอ่อ ตอนตอนที่เรา ได้ได้เอ่อเชิญองค์ปู่องค์เก่าเนาะค่ะออกนั่นก็คือมันจะเป็นดินราบๆไปด้านหน้านี่นะคะเพราะว่าเอ่อทุกคน ลองเมืองด้านหน้าเด้อค่ะว่าจะจะใส่ ใส่ดินปานใดเนาะค่ะขนาดด้านหน้าเด้นี่ ด้านหน้ายัง ยังยังยังเอ่อ ขนาดนี้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะระดับดินด้านหน้าเด้นี่ พี่ค่ะ พูด ตรงตรงด้านหน้าได้นี่ค่ะดินดินมันจะเป็นแบบลักษณะจังซี่เนาะค่ะด้านหน้า นี่ด้านที่เฮาถมแต่ด้านหลังค่ะท่วมหัวแม่ครูเลยค่ะท่วมหัวแม่ครูเลย สูงมากๆค่ะแม่ครูได้ปีนขึ้นเอาเนาะได้ปีนขึ้นเอาตอนนี้ก็ปรับดินมืออื่นมืออื่นเนาะค่ะตรงนี้ เดี๋ยวแม่ครูจะทำทำเห็นเองนี่ค่ะระดับดินตรงนี้เนี่ยก็จะ ยิ่งตรงไปอีกเนาะค่ะน่าจะได้ถมอีกสักประมาณสิบรถเนาะค่ะตรงนี้ก็ ตรงไปพุ่นเลยนะคะประมาณสิบรถด้านด้านหลังก็สิประมาณอีกเนาะค่ะประมาณ น่าจะยี่สิบรถได้เนาะค่ะ ถ้าถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วค่ะ เกือบร้อยอีกร้อยคือเก่าหั่นละค่ะไปร้อยก็ลดอีกคือเก่าเนาะค่ะ เพราะ ถ้าเฮาเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดเรียบๆมันก็บ่ได้เนาะค่ะ มันก็บ่ได้ ก็เลยต้อง ต้องใช้งบประมาณส่วนหนึ่งมาถมที่ก่อนเนาะค่ะแต่ก็พยายามจะ save ให้ได้มากที่สุดเนาะค่ะแต่ไม่ใช่ save จนไม่สวย <laughs> ก็จะ save ให้มันสวยค่ะ save อยู่แต่ว่าก็ต้องสวยพร้อมเนาะ save แล้วก็สวยนำเนาะค่ะเพราะว่าเออเราต้อง ใช้งบประมาณไปขุด ขุดเสาเข็มเนาะค่ะหรือว่าตอกเสาเข็มอีกเราต้องเอาเอ่อคอนกรีตเนาะค่ะเอาคอนกรีตมาเทเสาเข็มเพื่อเพื่อกันทรุดอีกเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะตรงนั้นก็จะงบประมาณก็จะค่อนข้างเยอะจักหน่อยนะคะเยอะเยอะเข้าไป มีแต่แนวแพงแพง <laughs> เฮ้ย ค่ำกะค่ำกะเฮ็ดค่ะก็ยังสู้อยู่เนาะค่ะค่ำก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าถ้ากลางวันมันไม่ไหวเนาะ ก็อยู่จังซี่ล่ะค่ะเพราะว่าแม่ครูบ่บ่ได้ย้าน <laughs> แม่ครูบ่ย้านเนาะค่ะก็เฮ็ดเนาะ ที่บ่ย้านมันเป็นหยังดอกค่ะมีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนอยู่เนาะ <laughs> บ่ค่ะบ่ย้านแม่ครูเป็นคนบ่ย้านเนาะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เอ่อไม่สามารถ คนอื่นมองไม่เห็นแม่ครูก็ อาจจะเห็นจังซี่เนาะค่ะก็เลยเลยบ่ค่อยกลัว ค่ะต่อไปเนาะค่ะที่เห็นถนนเอ่อที่เห็นเอ่อรถเนาะค่ะผ่านไปผ่านมาต่อไปตรงนี้ก็คงจะไม่ได้เป็นถนนเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อปกติแล้วตรงนี้ก็เพิ่นก็ให้ผ่านซื่อๆเนาะค่ะต่อไปจะเป็น เอ่อตรงตรงถนนนี่เนาะค่ะเพิ่นมาเอ่อพระอาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นเอ่อบ่อพญานาคหมายถึงว่าสิเป็นเอ่อน้ำพุเนาะค่ะเป็นน้ำพุ ตรงนี้เนาะ เอ่อแล้วก็เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแบบวงเวียนมาเนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดแบบวงเวียนมา
แล้วก็เด็ดแล้วแต่นางไป
โอ้ยมืดแล้วทุกคน <laughs> มืดแล้วมืดแล้วมองไม่เห็นแล้ว ไฟกับบ่มีได้ค่ะอยู่ตรงนี้นะไฟบ่มี มีแต่ไฟรถล่ะค่ะนี่ เริ่มมืดแล้วเริ่มจะทำต่อบ่ได้แล้ว ค่ะมื้ออื่นมื้ออื่นก็ต้องตื่นแต่เช้าล่ะค่ะมาเฝ้าเฮ็ดเพราะว่าค่ะตอนเช้ามันก็จะได้นะได้ได้งานจักหน่อยเนาะค่ะสายมามันก็ร้อน ก็บ่ไหวเนาะค่ะร้อนมากๆเลย ค่ะพรุ่งนี้ก็ จะเอาดินมาเทอีกเนาะจะเอาดินมาเทอีกให้ให้ปรับงามๆเนาะค่ะแล้วก็ จะ เฮ็ดหม่องอยู่สร้างเนาะค่ะก็เริ่มจะก่อสร้างทันทีค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะมันมืด ว่าบ่ย่านก็ย่านไว้คำมากคำมานี่ <laughs> ค่ะ ใครได้ฮานอยมั่งคะในกลุ่มปังอยู่นะคะสี่ห้าค่ะได้อยู่เนาะ ค่ะ มื้ออื่นแม่ครูจะมาไล่ จะมาไล่ห้าน้อยให้เด้อค่ะทุกคนจะได้ทุนของรัฐบาลขึ้นเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ